เอาจริงๆ ใครจะไปคิดแล้วนะว่า จังหวัดเล็กๆแบบเนี้ย จะแอบซ่อน เรื่องราวไว้มากมาย แอบซ่อน วัดที่อยู่ท่ามกลางป่าเขา และหลายล้อมไปด้วยวิวของทุ่งนา แอบซ่อน เรื่องราวของธรรมชาติกว่า1 ล้านปี และแอบซ่อน โฮมสเตย์ ที่อยู่ กลางป่าเขา หลายล้อมไปด้วยธรรมชาติ และวิว ที่ค่อนข้างที่จะเงียบสงบ กับจังหวัดนี้ ที่ใครหลายๆคน มักมองว่าเป็นเมืองทางผ่าน กับจังหวัดที่มีชื่อว่า แพร่
ก็สวัสดีครับทริปนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดแพร่นะฮะใน2วัน1คืนที่จังหวัดแพร่นะก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับว่าเราจะไปไหนบ้างนะฮะก็หลักๆเราก็จะมีว่าจะไปวัดนาคูหานะแล้วก็จะไปพวกแบบพวกถนนเทเลทับบี้ถนนลอยฟ้าแบบนี้แล้วก็ ไปพักที่ม่อนแม่เติ๊กนะครับว่า บรรยากาศจะเป็นยังไงที่จังหวัดแพร่เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับไป ก็สวัสดีครับตอนนี้เรามา ถึงที่ วัดนาคูหาแล้วนะเป็นหนึ่งจุดเช็คอินของที่จังหวัดแพร่นะครับ ก็อยู่ที่บ้านนาคูหาเนาะ ตรงนี้จะเป็นแบบเหมือนนาขั้นบันไดของ ชุมชนนะที่วัด นาคูหานะครับนี่เป็นทางเข้า บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะ ก็บรรยากาศค่อนข้าง ร่มรื่นนะครับแล้วก็เย็นนะ เขาก็จะมีแบบจุด เช็คอินหลายๆจุดนะอย่าง เขาจะเขียนว่าถ้ำน้อยผาสิง ถ้ำใหญ่อะไรเงี้ยนะบ้านต้นไม้อะไรแบบเนี้ยก็ตามป้ายเขาเลยนะครับ ก็นี่เป็นบรรยากาศภายในวัด บ้านนาคูหานะครับ ก็เราทางเข้าที่เรามาก็จะเป็นวัดนะของวัดนาคูหาก็จะมีเหมือนเจดีย์พระธาตุแบบนี้นะครับ ก็ภายในวัดดูร่มรื่นนะครับแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นเหมือนพระแล้วก็ มีจุดให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะครับ ก็ทางด้านนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบนา เหมือนเป็นจุดที่เป็นแบบนาขั้นบันไดแล้วก็มีสะพานไม้ให้เราขึ้นไปแบบหามุมถ่ายรูปของที่วัดบ้านนาคูหานะ เป็นจุดที่ สวยเลยนะฮะ ที่จริงผมว่าถ้าเรา ถ้าเราแบบสามารถแบบบินโดรน ขึ้นถ่ายได้เนี่ย มันจะสวยมากนะครับแต่ความจริงก็ สามารถบินโดรนขึ้นถ่ายได้นะครับเขาอนุญาตให้บินได้แต่ว่า เรามาในช่วงที่กสทช.เขา งด ห้ามบินโดรน ทั่วประเทศนะครับก็เลยทำให้ เราไม่ได้เก็บบรรยากาศมุมสูงของโดรนให้ทุกคนได้ดูนะแต่ก็จะพยายามเก็บ บรรยากาศโดยรวมให้ได้มากที่สุดนะอยากให้ทุกคนได้เห็นกันได้มากที่สุดแหละ นี่เป็น จุดที่เรียกว่าเป็นเหมือนสะพานไม้ไผ่ของวัดบ้านนาคูหานะฮะก็จะเห็นแบบ นาขั้นบันไดที่ ชุมชนชาวบ้านเขาดำไว้นะแล้วก็จะเป็นแบบร่องน้ำแบบนี้เลย เห็นไหมฮะนี่ เนี่ยมุมบน เป็นจุดที่ผมคิดว่าน่าจะแบบว่า ค่อนข้างสวยเลยนะครับแบบว่าเหมือนมันถ่ายรูปได้ประมาณ360 องศานะถ้าเกิดเราแบบมองดูดีๆนะเนี่ยเดี๋ยวผมหมุนให้ดูนะ ก็จะเห็นด้านนี้ก็เป็นภูเขากับทุ่งนาอะไรแบบนี้เลย นี่เลย วันนี้แบบเราค่อนข้างเสียดายอยู่อย่างนะเรามาแบบ ในช่วงที่เขาแบบห้ามบินโดรน ทั่วประเทศเลยนะครับแบบมันไม่สามารถเก็บภาพมุมบนได้เลยนะครับแบบ เสียดายมากเลยผมคิดว่า ถ้าเราแบบ ถ่ายมุมบนได้อะมันน่าจะแบบสวยมากเลยครับดูดิ เดี๋ยวเราดู เขาเรียกอะไรนะแผนที่ก่อนเนาะนี่นะ แผนที่ของบ้านนาคูหานะ จะประมาณนี้เนาะเราอยู่ในจุดที่ 7นะที่วัดเนี่ยนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ จุดที่8เรามาจุดที่7ใช่ไหมแล้วก็จุดที่8จุดที่9เสร็จแล้วน่าจะเป็นถ้ำผาน้อยหรือเปล่าแต่ ไม่รู้จะเดินไปได้ไกลแค่ไหนนะครับก็เรามาอยู่ทางขึ้นนะก็จะมีทางขึ้นไป พระเจ้านอนผาสิงแสนสุข แล้วก็ถ้ำใหญ่แล้วก็จุดชมวิวผาสิงนะสำหรับสาย adventure ก็สามารถ เดินขึ้นมาได้นะครับตามทางเขามีทางบอกเรียบร้อยเลยนะ โอ้โห นี่ฮะ ก็จะมีแบบ ทางขึ้น ง่ายๆบอกเราเส้นทางอยู่นะ ตามทางไปได้เลย เหมือนจะมาถึงจุดแรกแล้วนะ ก็ เป็นจุดแบบนี้เลยนะครับ จะมองเห็น รูปปั้นของพระเจ้านอนเนาะ จาก จุดชมพระเจ้านอนนะแล้วก็ ถ้าเราเดินขึ้นมาอีกนิดนึงนะเราก็จะ เจอกับเขาเรียกว่า จุดชมวิว ผาสิงห์นะ นี่เลย ไว้จุดนี้เราจะมองเห็นวัดนาคูหา ค่อนข้างชัดเลยนะครับนี่ แบบนี้เลย นี่ฮะ จุดนี้เห็น วัดนาคูหาทั้งหมดเลยนะ แบบนี้เลยครับ ก็เดี๋ยวเราไปอีกจุดหนึ่งนะเป็น ถ้ำ ที่เขียนไว้เมื่อกี้นี้นะเดี๋ยวเรา เห็นปากถ้ำนะอยู่ข้างบนเราเนี่ย ไปเดินต่ออีกนิดนึง บนถ้ำนี้ค่อนข้างเย็นเลยนะครับอากาศเย็น พอไม่มีแดดแล้วอากาศมันเย็นมากเลยนะ แต่มันก็ จะแอบแบบ น่ากลัวนิดนึงนะเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยมีคนนะแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะมืดเนาะ ถ้ามาหน้าฝนหรือว่าฝนตกอะไรเงี้ยอยากให้เดินระวังนิดนึงนะเพราะว่า พื้นที่เราเดินเนี่ยมันเป็นหิน มันก็จะค่อนข้างลื่นกว่าปกติเลย นี่ครับป้ายมันโค่นไปละ เขียนว่า ถ้ำน้อยกับ ผาสิงห์นะ ถ้ำน่าจะไปทางนี้นะแล้วก็ ผาสิงห์น่าจะไปทางด้านนี้นะ ก็ทางมา ขึ้นถ้ำมันจะค่อนข้าง ที่จะหวาดเสียวนิดนึงนะครับ adventure นิดนึงแบบนี้เลย ฮึบ ฮึบ เนี่ยภายในถ้ำมันก็จะประมาณนี้เลย โห ขึ้นยากมากเลย ดูนะ ฮึบ อ๋อ นี่เป็นบรรยากาศภายในถ้ำนะ ค่อนข้างที่จะมืดนะ แต่ ผมไม่แน่ใจว่า เขาให้ เข้าไปหรือเปล่าเพราะว่า มันมีไม้กั้นแบบนี้เนี่ย แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะมืดเนาะ ถ้างั้นผมขอแบบอนุญาตไม่ได้ เข้าไปในถ้ำนะเพราะว่า ค่อนข้างที่จะมืดแล้วก็ ไม่มั่นใจว่า เขายังให้เข้าไปอยู่หรือเปล่าเนาะ ไปเดี๋ยวเราไป จุดอื่นดีกว่านะครับไป ก็ตอนนี้เราลงมาอยู่ตรงที่ สะพานไม้ไผ่กับนาคาบันดอยที่วัดคูหานะครับ ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปจุดอื่นต่อดีกว่าเรามีโปรแกรมว่าวันนี้เดี๋ยวจะไป แพะเมืองผีนะแล้วก็ถนนเทเลทับบี้หรือว่าถนนลอยฟ้าจังหวัดแพร่นะ ก็แอบเสียดายนะวันนี้บินโดรนไม่ได้ ก็จะพยายามเก็บอินเสิร์ตภาพให้ได้มากที่สุดแล้วก็เพื่อให้แบบทุกคนได้ เห็นบรรยากาศโดยรวมแล้วกันเนาะ ไปเราไปเจอกันจุดอื่นต่อดีกว่าไป ก็ตอนนี้เรามาอยู่อีกจุดหนึ่งแล้วนะฮะเป็น จุดที่มีชื่อว่า วนอุทยานแพะเมืองผีนะที่ จังหวัดแพร่นะ เดี๋ยวเราต้องไป ชำระค่าบริการที่ เจ้าหน้าที่ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยว พาเข้าไปดูภายใน แพะเมืองผีนะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงแล้วก็จะมีอะไรให้ น่าท่องเที่ยวบ้างสวัสดีครับ ที่ปั๊มตาได้ด้วยไหมครับ
ครับผม
ก็เราไปชำระค่าบริการนะเดี๋ยวเราจะเอาสมุดพาสปอร์ต ของอุทยานไปปั๊มตาประทับนะครับที่ เจ้าหน้าที่เขานะครับ ไปขอเขาปั๊มก่อนเนาะ ถ้าขอปั๊มตาประทับหน่อยครับ
อ๋อเข้าไปข้างในหรือยังคะ
ตรงไหนครับ
อ๋อเข้าไปเที่ยวหรือยังคะเดี๋ยวออกมาเอาก็ได้ค่ะเออค่ะ
ยังครับ ได้ครับขอบคุณครับ เข้าไปด้านนี้ข้างในนี้เลยใช่ไหมครับ ก็ เราเอาสมุดไปฝากเขาไว้นะเดี๋ยวเราค่อยออกมาเอาให้เราเข้าไปเที่ยวด้านในก่อนเนาะที่ วนอุทยานแพะเมืองผีที่จังหวัดแพร่นะครับ ก็ จะเป็นแบบนี้นะ เป็นแผนที่ก็จะมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับก็จุดไฮไลท์ก็น่าจะเป็นตัว จุดแอ่งดินแพะเมืองผีนะครับแล้วก็จุดชมวิวผาพ่อแหลนะ ก็ตามแผนผัง ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูป้ายประวัติของที่นี่ก่อนเนาะ แพะเมืองผีนี่ด้านนี้เลย ก็ประวัติของแพะเมืองผีนะเขาเขียนไว้ว่า แพะเมืองผีตั้งอยู่ระหว่างตำบล ทุ่ง โฮ่งและตำบลน้ำชำอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ ห่างจากตัวเมืองราวประมาณ15 กิโลเมตรนะบนถนน สายแพร่แล้วก็ล่องกวางนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นแบบจุดเหมือน ป้ายบอกว่าที่นี่เขามีอะไรบ้างนะครับ ก็ทางด้านนี้ก็จะเป็นแบบ หินที่เราจะเข้าไปดูเนาะมันจะกะจะเป็นแบบนี้เลยนะ แล้วก็ เขาจะมีบอกความเป็นมาของ อุทยาน วนอุทยานนะที่แพะเมืองผีนะครับ ก็ นี่จะเป็นโมเดล แบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูของจริงดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวพาไปเดินดูใกล้ๆเนาะของ หินนะที่มันเกิดรูปแบบมาเหมือน แท่นเสาเหมือน ตะปูแบบนี้นะ จากการอ่านป้ายเขาบอกว่ามันเกิดจากการเซาะแบบของน้ำอะไรแบบนี้นะ มันจะมีช่วงอายุของมันอยู่กว่ามันจะได้เป็นแบบนี้นะ ดูสิ มันเป็นเหมือน ร่องหินที่แบบมันดูแต่มันดูแข็งแรงนะครับ เกิดจากธรรมชาติเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสิ่งแบบมหัศจรรย์เลยนะครับ เพราะมันไม่ได้ดูเหมือนแบบว่าเกิดจากการขุดอ่ะมันเกิดจากธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมา สวยนะอันนี้คืออยากให้ทุกคนได้ แวะมานะถ้าเกิดมาที่ เมืองแพร่นะจุดนี้เป็นจุดน่าสนใจหนึ่งจุดนะ สายถ่ายรูปหรือว่าอะไรเงี้ยผมว่า สวยเลยนะไม่แพ้จุดอื่นเลยแหละ ดูสิมันจะมีมุมแบบถ่ายสตรีทถ่ายอะไรแบบนี้นะ ก็ข้อควรระวังเขาก็จะเขียนบอกไว้แบบ เด่นชัดเลยนะครับว่า ห้ามปีนเสาดินนะก็คือห้ามปีนขึ้นพวกนี้นะเพราะ บางทีมันอาจจะทำให้แบบ หินถล่มแล้วก็ เกิดการเสียหายของสิ่งที่ธรรมชาติสร้างไว้เงี้ย ก็คือสิ่งของที่อยู่เนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะสวยงามอยู่แล้วเนาะ เรามอง ด้วยตานะ ก็มือหรือว่าอะไรเราก็ไม่ควรไป แตะต้องเนี่ยแค่ถ่ายแล้วก็ เดินชม ความเป็นมาแบบนี้ก็พอแล้วเนาะ อันนี้อยากจะ แนะนำให้หลายๆคนเลยที่แบบมาที่นี่นะ ที่อยู่ตรงนี้มันดูค่อนข้างที่จะกว้างนะจากที่เรา เดินสำรวจมาเนาะ บางทีก็ดูเหมือนปราสาทเหมือนกันนะครับดูสิ อันนี้น่าจะสุดละนี่น่าจะเป็นแบบเส้นแบบ ศึกษาธรรมชาติแล้วนะแต่ว่าเขาปิด ก็ให้เราชมแค่ เห็นอย่างเดียวนะเพราะว่าช่วงนี้มันฝนตกไงบางทีมันอาจจะลื่นนะอันตรายแบบก็ บรรยากาศก็จะประมาณที่เราเห็นนี่แหละนะ ที่ แพะเมืองผีนะ โอ้ยอยากให้ทุกคนมาสัมผัสจังเลย อาจจะร้อนนิดหน่อยเนาะเพราะว่า ค่อนข้างที่จะไม่มีต้นไม้แต่ว่าความสวยนี่รับประกันเลย ก็เรา ถึงจุดชมทิวทัศน์ ผาพ่อ แร่นะ ก็เดี๋ยวไปดูดีกว่า จุดนี้ก็ ห้ามบินโดรนเหมือนเดิมนะ ของที่นี่เขา ก็ จุดนี้จะ ด้านบนเนี่ยเราก็จะมองเห็น ตัว หินด้านล่างของแพะ เมืองผี ได้หมดเลยเนาะเห็นไหม ดูสิ เราก็จะมองเห็นที่เราเดินเล่นเมื่อกี้นะ เห็นได้หมดเลย แต่ว่า ก็ถ้าตามกฎที่เขาบอกเขาก็จะบอกว่าห้ามออกนอก แนวรั้วเนาะเนี่ยก็ ทำตามกฎระเบียบกันด้วยเนาะเวลาเรามาเที่ยวหรือว่าอะไรเงี้ย จริงๆมันก็ ไม่ได้ลำบากนะการทำตามกฎหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปแบบ นอกกฎกติกาของเขาเลยเนาะแบบว่าเขาตั้งไว้ก็เพื่อความปลอดภัยของพวกเรานี่แหละ จะเห็นเป็นทิวแหลมๆแบบนี้นะ ก็ตอนนี้เรามาอยู่ ระหว่างทางไปม่อนแม่เติ๊กนะ ก็ เราจะเห็นวิวแบบทิวเขาแบบนี้เลยนะ เป็นทิวเขาแบบสวยๆแบบนี้เลย บรรยากาศดีมากเลยนะแบบว่า เป็นจุดแบบเหมาะกับการถ่ายรูปอยู่เหมือนกันนะครับ เป็นแบบเป็นโค้งถนนนะ ความจริงแอบเสียดายเหมือนกันนะที่ วันนี้แบบมันไม่ได้มีโอกาสบินโดรนนะเพราะว่า สั่งห้ามบินโดรนทั่วพื้นที่ประเทศไทยนะ เขาจะได้เก็บแต่บรรยากาศแบบเนี้ยให้ทุกคนได้ดูกันนะ สวยมากเลย ก็ตอนนี้เรามาถึงที่พักของเรานะที่ม่อนแม่เติ๊กนะครับ เดี๋ยวพาไปดู ห้องพักกันเนาะ ที่ H7 เราจองไว้เนาะ ห้องพักเราเป็น ห้องนี้นะด้านนี้นะห้อง H7 เนาะ เขาบอกให้เราเข้ามาได้เลย เพราะว่า จองไว้แล้ว บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ คือวิวบรรยากาศหน้าห้องพักเราเนาะดูสิ ในนี้จะเป็นบรรยากาศของห้องพักเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยมีที่ แขวนเสื้อผ้า แล้วก็ที่นอนจะเป็นอย่างนี้นะสำหรับ2ท่านนะแล้วก็มีหน้าต่าง สามารถเปิดชมวิวได้ด้วย แบบนี้เลยนี่ ก็บรรยากาศจะเห็นแบบ หน้าต่างก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้เลยเนาะ ก็เราพามาเดินดูบรรยากาศภายใน ม่อนแม่เติ๊กเนาะ ส่วนตรงบนบริเวณนั้นจะเป็นเหมือนที่ กางเต็นท์สำหรับที่นี่เนาะ ส่วนตรงนี้จะเป็นเหมือน ลานกางเต็นท์แต่ว่ามีหลังคาคลุมให้นะ อันนี้ต้องไปเช็คอีกทีนะครับว่าราคาเท่าไหร่ยังไง บรรยากาศค่อนข้างเงียบสงบเลยนะครับเนี่ยผมพามาเดินดู ทางสวนเขาเนาะ เหมือนแบบ เดินเล่นภายใน ที่พักอะ ที่นี่เหมือนมันค่อนข้างที่จะเงียบเนาะมันไม่ค่อยมีผู้คนพลุกพล่านสักเท่าไหร่อะ ก็จะเห็นแบบว่าส่วนใหญ่เขาจะแบบเหมือนปลูกข้าวโพดกันอะ แบบนี้เลยนะ ก็บรรยากาศที่ม่อนแม่เติ๊กก็ จะประมาณนี้ดูแบบ ก็เหมาะแก่การที่จะมาแบบเหมือน มาพักผ่อนมากกว่านะเพราะว่า ไม่ค่อยมีกิจกรรม เยอะสักเท่าไหร่เนาะเหมาะกับมาแบบพักผ่อนที่นี่นะเพราะว่า จะค่อนข้างที่จะเงียบเนาะ ก็บรรยากาศโดยรวมก็จะประมาณนี้แหละ นี่เลย แบบนี้เลยนะเนี่ย ป้าเดี๋ยวเราไป ทานหมูกระทะดีกว่าที่เราสั่งไว้เนาะ ก็เดี๋ยวขอตัวไปทานหมูกระทะกันดีกว่านะเพราะว่าเราได้ สั่งไว้ละ ไปแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ หมูกระทะของเราเนาะไป
ถ้วยน้ำจิ้มมีอันเดียว ทีเดียวจบ
หันออกปะ หันออกปะ กุ้งกุ้ง
กินคนเดียว
ไม่สองลูกแล้ว
ก็อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับที่บ้านม่อนแม่เติ๊กนะครับที่จังหวัดแพร่อำเภอร่องกวางนะครับ ก็อากาศเช้าๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็อย่างที่เราเห็นเลย ค่อนข้างที่จะเงียบสงบแต่ว่าเช้าเนี่ยพระอาทิตย์จะขึ้นประมาณ 7 โมงอย่างตอนนี้ มองไปก็จะเห็นแบบเหมือนแบบ แสงพระอาทิตย์เริ่มมาแล้วนะ แต่ว่าอากาศยังลมพัดเย็นสบายอยู่นะครับไม่ต้องกลัวนะครับถ้ามาที่นี่ก็ต้องบอกก่อนนะว่าที่เนี่ยไม่มีสัญญาณ โทรศัพท์นะครับแต่ว่าอาจจะมีเป็นบางช่วงครับแต่ว่า มีค่อนข้างน้อยมากนะครับเป็นแบบสัญญาณอ่อนๆเลยครับ ก็บางครั้งก็อาจจะ เล่นได้บางทีก็เล่นไม่ได้นะ ก็มันอยู่กลางป่าเนาะสัญญาณมันก็จะแบบ เหมือนขาดขาดหายหายนะครับก็บรรยากาศโดยรวมก็จะมีประมาณนี้นะที่ม่อนแม่เติ๊กตอนเช้าๆแบบนี้นะก็เดี๋ยวเราขอตัวไปทานข้าวต้มที่เขาจัดเตรียมไว้ให้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ป่ะ ก็สำหรับทริปที่แพร่2วัน1คืนก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทิ้งไว้ให้เราด้วยครับแล้วก็หากมีข้อเสนอหรือว่าอยากให้เราไป เที่ยวที่ไหนก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย